ยอดมวยคู่แรกครับศึกพลังหนุ่มพุธที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบหก ชิงแชมป์ว่างรุ่นมินิฟลายเวทซ้ายมือ Singsamphan เกียรติสิงห์น้อยขวามือปลาทอง จ๊อกกี้ยิม มวยคู่นี้สงครามปอเปาอินนะครับฝาแฝดของชนะนั้นเป็นแชมเปี้ยนอยู่แล้วสละแชมเปี้ยนมวยไทยไปชกมวยสากลจะเป็นแชมป์โลกคู่แฝดอีกคู่หนึ่ง แชมป์ก็เลยว่างคู่นี้ก็มาพบกันพบกันครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับครั้งแรกเสมอกันครั้งที่สองนั้น Singsamphan เป็นผู้ชนะ และดูไฟเก่านะครับเมื่อวันที่ยี่สิบหกมกราคมครับ กางเกงสีน้ำเงินนั้นคือนักมวยคนแรกที่ได้จัดเข้าทำเนียบ ยอดดาวรุ่งของรายการยอดมวยเอกนะครับปลาทอง จ๊อกกี้ยิมหลังจากนั้นผ่านไปเพียงห้าเดือนเขาก็ได้ชิงแชมเปี้ยนแล้ว เดือนมกราคมเราบอกว่าเขาน่าจะเป็นนักมวยที่มีโอกาสเป็นแชมเปี้ยนวันนี้เขามีโอกาสได้ชิงแชมป์แล้วครับ กางเกงสีน้ำเงินครับปลาทอง จ๊อกกี้ยิม กางเกงสีแดงนั้น Singsamphan เกียรติสิงห์น้อย มวยซ้ายกับมวยขวาครับปลาทองนั้นมวยซ้าย Singsamphan มวยขวาปลาทองนั้นปีนี้อายุสิบแปดครับมวยจังหวัดเลยคุณสมมาตรหงสกุลครับลูกพี่ของกางเกงน้ำเงิน วางแข้งขวาทีหนึ่ง ประเภทจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะครับขึ้นมานั้นผู้ชมให้เสมอทางฝั่งปลาทองครับใหญ่กว่า วางแข้งขวาทีหนึ่งสวยมาก Singsamphan Singsamphan นี่มวยสุราษฎร์นะครับอายุยี่สิบเอ็ด วางแข้งเตะซ้ายต่อยซ้าย วางแข้งขวาแหมเตะแล้วคาด้วยครับ เป็นมวยแข้งขวาแม่นนะครับ Singsamphan คู่นี้พบกันมาแล้วสองครั้งครับ Singsamphan นั้นเสมอหนึ่งชนะหนึ่ง ก็ยังไม่รุนแรง อย่างเขายกที่สองแล้วครับยังเหมือนเดิมครับผู้ชมให้เสมอทางฝั่งกางเกงสีน้ำเงิน วางแข้งคืนแข้ง เตะลมต่อท้ายถีบซะอีกทีหนึ่ง นี่ทางฝั่งรักชาติสอประสาทพรครับเทรนเนอร์ของกางเกงน้ำเงิน วางแข้งพิษ คืนแข้ง จังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่ย่าหลุดครับมวยคู่นี้นี่ใครหลุดก็เสียเปรียบหมดยกที่สองอ้าวครับ ยังยังเอาไว้ได้แหมกรรมการนี่รูปร่างได้กับนักมวยนะครับกรรมการชูชาติเก้ากิจ หมดยกที่สองครับสถานการณ์พลิกกลับมาเป็นเสมอกางเกงสีแดงแล้วครับจากเสมอน้ำเงินกลายมาเป็นเสมอแดงก็ยังคู่ขี้อยู่นะครับ เสมอ Singsamphan ครับยกที่สาม วางแข้งทีหนึ่ง ขยับขยับ โอ้ยคู่นี้ต่างคนต่างก็อยากเป็นแชมป์เตะหลุดก็โดนสิครับมา Singsamphan นี่เคยชิงแชมป์มาแล้วหนึ่งครั้งนะครับแพ้คมพยัคฆ์สิงห์มณี นี่เป็นการชิงแชมป์ครั้งที่สองในชีวิตปลาทองนั้นชิงชิงแชมป์ครั้งแรกแหมอัปคัตสวยครับขวาแล้วตามด้วยแข้งซ้ายแต่ซ้ายนั้นไม่เข้านะครับ วางแข้งไม่เข้า สั้นกว่านะครับ Singsamphan แต่กระดูกแข็งครับผ่านของหนักของแข็งมาเยอะกว่า วางแข้ง คืนแข้งเอาละครับ มวยจังหวะฝีมือนี่หลงกันไม่ได้นะครับหลงกันดอกสองดอกนี่เรียบร้อยเลยครับ แทงก็ยังไม่แรง หาเหลี่ยมกันอยู่นะครับหาเหลี่ยมยังไม่ได้ครับเปาะแปะกันอยู่นะครับหาเหลี่ยมเกรงกำลังกันอยู่ครับถือว่าต่างคนต่างเกรงกำลังแขนและกำลังลำตัววางแข้งคืนแข้ง มวยนะแหมกำลังกล้ามท้องกำลังแขนนี่สำคัญนะครับ ต่อยขู่ด้วยครับวางแข้งไม่แรงครับอ้าว แหมหมุนแทงแทงก็ยังไม่แรงครับ ต่างคนต่างได้คืนแข้งไม่เข้าอ้าวครับมาเตะลูกนี้เสียรูปมวยเลยครับ เตะหมุนเลยครับไม่แรงแต่หมุนเสียศูนย์ แทงไม่เข้ายังไม่เข้าครับอ้าวครับโดนแข้งซ้ายเต็มๆเหมือนกัน ปลาทองอายุน้อยกว่าสามปีนะครับ ขยับขยับเข้าไป มวยจังหวะฝีมือนี่เดินก็ไม่เร็วครับแหมแข้งซ้ายลูกนี้แน่น แล้วก็ไม่รีบร้อนโดนอีกทีหนึ่งคืนไม่คืนซ้าย Singsamphan ไม่รีบร้อนนะครับมวยกระดูกดีอย่างนี้ครับไม่โกรธไม่โมโหโมโหก็ต้องกลั้นเอาไว้ เอาละครับเริ่มจะเดินเร็วขึ้น คืนก็โอ้โหเตะเต็มหัวไหล่เลยครับโยนไม่ได้ครับ มวยคนนี้ใครโกรธไม่ได้ครับโกรธแล้วเสียเลยนะครับ ต้องอดทนอดกลั้น นี่เป็นยกที่สามปลายยกแล้วครับขยับล่อหลอกกันเล็กน้อยวางแข้งไม่เข้าเตะลมก็ไม่ได้กับแต้มสิครับแบบนี้ถีบมาลูกนี้ถีบสวยครับ ขยับเหมือนจะเตะที่ไหนได้กลายเป็นถีบพลิกโขกลางอากาศ ขยับขยับโดนถีบอีกทีแม่ยาวกว่าได้เปรียบตรงนี้ครับ ลูกถีบนี่ได้ทั้งเชิงรุกเชิงรับโอ้โหเตะแล้วหมุนตามสวยครับตรงนี้ผ่อนหนักเป็นเบาครับ แหวกจะตบออกข้างแล้วแทงอ้าวแล้วครับบวกหมัดเอาแล้วครับ Singsamphan เริ่มจะเดินเร็วขึ้นเตะคู่แม่แต่เตะไม่เข้า แม่เล่นวนออกข้างลำบากเหมือนกันยกนี้ Singsamphan ลำบากเหมือนกันครับเจอลูกถีบ ถีบนี่ไม่แรงแต่ว่ามันเสียหลักเสียศูนย์เอาแล้วครับสองดอกแล้ว หมดยกพอดี เริ่มจะ ดุเดือดเร้าใจครับ หมดยกที่สาม มีต่อยคู่นะครับวางแข้ง ลูกนี้จะหมุนหมุนออกมาครับ ต่างคนต่างเกรงกำลังแขนแล้วครับ แล้วก็มีผลักแล้วเตะหมุนสิครับลูกนี้ครับดูนะครับ นี่นะครับเตะข้างล่างหมุน เสียศูนย์ไม่เจ็บครับแต่ว่ามันเสียรูป ตบออกข้างแล้ววางแข้ง คืออืแข้งขวาสองดอกนี่แรงนะครับตัวอีกดอกนะครับ นี่ครับอืเต็มเต็มเลยครับ โดนหมัดซ้ายคืนแข้งซ้ายทีหนึ่งเอาครับหมดยกแม่รถเมล์เกือบจอดเลยป้าย หมดยกที่สามครับเสมอคนนี้ครับเสมอกางเกงแดงก็คู่ขี้ครับราคาไม่ไปไหนครับ นี่แหละครับทำมือทำไม้นี่สิบเก้ารอง ก็เสมอไหนเสมอกันแล้วครับแต่หนักไปทางฝั่งเสมอกางเกงสีแดง ยกที่สี่ชมกันต่อเอาแล้วครับ Singsamphan เดินออกชุดใหญ่ๆแหมแต่ลูกถีบซ้ายของ โอ้โหดูครับเตะกว่าเตะไม่แรงแต่มันเสียหลักเสียเหลี่ยม ล็อกเอวทำยังไงครับปลาทองเกรงขึ้นมาแล้วเทแล้วครับจะเททิ้งอืมโหน คู่ขี้ครับมวยคู่นี้อาวุธทันกันเพราะเจอกันครั้งที่สามแล้วแหมแต่ว่าปลาทองได้ใหญ่นะครับ เหน็บไม่ได้ครับยังโหนอยู่ยังครับต้องใช้กำลังครับต่างคนต่างฝืนต่างเกรงกันเข้าไว้ อือหือโดดแทงหัวไหล่เลย แหมยิ่งชกปลาทองดูเหมือนจะยิ่งตัวใหญ่วางแข้งไม่เข้าครับยกบังเอาไว้ได้ เขี่ยข้างล่างก็ไม่แรงครับถีบเอาไว้ วันนี้ลูกถีบกลายเป็นลูกที่ทำให้ Singsamphan อึดอัดใจนะครับถีบซ้ายของปลาทองถีบเท้าหลังนะครับโอ้โหโดนแข้งขวาดอกหนึ่ง Singsamphan เดินเร็วขึ้นครับวางแข้ง เดินแข็งขึ้นครับเอาแล้วครับวางแข้งทีหนึ่ง โอ้โหฟันศอกด้วยครับ เริ่มจะเดินทื่อขึ้นครับเดินขู่วางแข้ง แหมดูเหมือนว่าใต้ปากริมฝีปากล่างนั้นของโอ้โหของปลาทองแตกแล้วนะครับเม้มปากเลือดไหลเป็นทางแล้วโอ้โหเริ่มจะแรงกันขึ้นแล้วครับมวยคู่นี้ Singsamphan เดินขู่แล้วครับ เดินใช้กระดูกแข็งกว่าเดินขู่แล้วโอ้โหโดนแข้ง โตไม่เข้า อือหือมวยคู่นี้ชกกันแรงเหลือเกินครับ ดึงหน้าหลบวางแข้งเขี่ยข้างล่างเอาแล้วครับวางแข้ง วางแข้งทีนึงอือหือสองดอกครับ โอ้โหปากใต้ปากกันทะลุนะครับโดนมัดโอ้โหโดนอีกแล้วครับ ริมฝีปากกันทะลุนะครับริมฝีปากล่างอือโดนอีกทีหนึ่ง มวยคู่นี้ดึงหลบโดนแข้งอีกแล้วครับโอ้โหชักหลงเลยครับดึงหลบโดนอีกแล้วครับสามดอกติดต่อกันไม่ดีครับแม่ราคาเทไปทางฝั่งกางเกงสีแดงแล้วตอนนี้ โอ้โหนี่แหละครับมวยจังหวะฝีมือนี่หลุดกันดอกสองดอกสามดอกนี่ไปแล้วเอาแล้วครับยกขาไม่ขึ้นโดนยันหน้าขาไว้อีก ยุ่งแล้วครับราคาเริ่มจะเอียงไปทางกางเกงสีแดงแล้วครับ Singsamphan เคยชนะมาหนึ่งเสมอหนึ่งวางแข้งไม่เข้าวางแข้งไม่เข้ายกบังเอาไว้มีบีบีคลายนะครับ Singsamphan มวยกระดูกดี อ้าวแล้วครับไม่เข้าอีกเดินโอ้ยโดนแข้งคืนแข้งเอาแล้วครับ ออกแข้งได้แล้วครับ Singsamphan เดิน เดินไม่ผลีผลามครับเดินแล้วเล็งเอาแล้วครับโดนเตะซ้ายต่อยซ้ายเอาแล้วครับกองเชียร์ก็บอกให้ปลาทองเตะ วางแข้งเอาแล้วครับไม่โดนปลายเท้า ปลาทองได้มาสองดอกดีนะครับ ตบวางแข้งไม่เข้า เขี่ยข้างล่าง Singsamphan จะวางแข้งไม่เข้าแม่ยกขาชักช้าลงครับ Singsamphan สงสัยแรงจะน้อยลงนะครับตอนนี้เตะปลายเท้าไม่โดนครับหมดยกพอดี โอ้โหคู่ขี้ครับมวยคู่นี้ แม่กลางยกนั่น Singsamphan ได้ดีนะครับเตะหลุดแล้ว วางแข้งฟันศอกนะครับ พอปลาทองเตะซ้ายหลุดแกก็หน้าแข้งขวาเลยครับดูนะครับชุดใหญ่ๆวางแข้งยกบัง วางแข้งวางแข้งนี่สองดอกปลาทองได้ครับ และตรงมุมนี้นะครับที่ปลาทองเตะหลุด ดูนะครับ จิ้มหมดโอ้โหดอกนี้ ไม่ก้มหน้านี่โดนหนักกว่านี้นะครับการก้มหน้าทำให้แฉลบได้ ดึงหลบหนึ่งดอกแล้วครับนี่นะครับเตะหลุดแล้วดึง ดึงหลบ หนึ่งดอก ดูอีกดอกนึงนะครับ หลุด โดนอีกดอกหนึ่งนี่นะครับ เนื้อเนื้อสามดอกเลยนะครับ ทางฝั่งธันวาสิงห์สยามมาสอนปลาทองจ๊อกกี้ยิมแล้ว นี่สตาฟเทรนเนอร์มากันครบครับ ทางฝั่งของ Singsamphan เกียรติสิงห์น้อยครับหมดยกที่สี่ครับ แม้ว่ากลางยก Singsamphan จะได้แต่ว่าดูปลายยกแรงจะอ่อนไปนิดหนึ่ง ยกสุดท้ายครับเริ่มต้นด้วยกางเกงสีน้ำเงินนั้นได้เปรียบสิบเก้าครับเรียกว่าชิงดำครับชิงดำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ ดูว่ามวยชิงดำเขาให้คะแนนกันยังไงชกกันยังไงครับ มวยยกสุดท้ายมวยชิงแชมเปี้ยนด้วยนะครับวางแข้งไม่ถือว่าไม่ได้อะไรเท่าไหร่ครับอันนี้คืนแข้งก็ตอดตอดกันไว้ ใต้ปากนั้นแตกทะลุเลยนะครับ แผลนั้นเย็บถึงสี่เข็ม แผลเล็กแต่ลึกครับ มวยชิงดำครับ ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดียกสุดท้ายชิงดำเขี่ยข้างล่างไม่แรงยังไม่ได้แต้มอ้าวครับไม่โดนยกบังไว้นี่ยังไม่มีใครเหลื่อมครับยังเจ้ากันอยู่ สกิดกันไปสกิดกันมาต่างคนต่างเกรงแล้วครับมวยชิงดำและมีการชิงแชมเปี้ยนด้วยต่างฝ่ายต่างอยากจะเป็นแชมเปี้ยนแล้วครับ ดูครับมวยชิงแชมเปี้ยนและมวยชิงดำนี่ต่างคนต่างเกรงครับหลุดไม่ได้หลวมไม่ได้ยกบังไม่แรงครับ ยังเจ้ากันอยู่ มวยชิงดำและชิงแชมเปี้ยนยกสุดท้ายสี่ยกเสมอกันอยู่วางแข้งลูกนี้โดนแล้วครับ เอาคืนทันทีครับต้องเอาละครับคืนเอาละครับต่างคนต่างเลยคืนมายังเช่ากันอยู่วางแข้งทิ้งโอ้โหซ้ายสองดอกสวยมาก งัดได้ไหมงัดไม่ได้ครับโอ้โหเกลียวโอ้โหดอกนี้เต็มหน้าอกครับไถคืนมาเลยครับอือ ว่าโดนเต็มหน้าอกไถคืนมายังเจ้ากันอยู่ครับ ยืนกลางเวทีหมุนกันไปครับผลีผลามไม่ได้ครับมวยแบบนี้นี่หลุดดอกเดียวนี่แพ้เลยนะครับ หมุนวนหาจังหวะโจมตีแล้วครับ ใครได้ก่อนแล้วก็มีโอกาสเลยครับดูครับชิงไหวชิงพลิบชิงชิงเหลี่ยมชิงจังหวะขยับจะเตะไม่เตะครับหลุดไม่ได้นะครับ ยกบังไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ครับ อือหือมวยคู่นี้นี่จนถึงวินาทีนี้ยังดูไม่ออกครับใครจะได้แชมเปี้ยนครับ ยังไม่ได้ครับขยับล่อหลอกกันอยู่ ขยับขยับเข้ามา ถีบสักทีหนึ่งก็ยังถือว่าไม่ไม่ได้แต้มครับ ยังคุมกันอยู่ยังไม่โดนหนักๆเอาแล้วครับคืนคืนมาทีหนึ่งเอาแล้วครับเจ้ากันอีก ขยับล่อหลอก อย่าหลุดอย่าพลาดนะครับถึงตรงนี้ใกล้จะหมดยกสุดท้ายแล้ว มวยชิงแชมเปี้ยนชิงดำแบบเบ็ดเสร็จจริงๆครับคืนแข้งทันทีเอาละครับจะเข้าไหมดันดันวางแข้งเอาละครับประสานแข้งกันไม่ได้อีกดูครับต่างคนต่างได้กระเจ้ากันไป ขยับขยับล่อหลอกอย่าหลุดนะครับใครหลุดก็เสร็จเลยครับวางแข้งอ้าวล้มโอ้โห ตายแล้วเดินเร็วเลยครับสิงห์สัมพันธ์รู้ครับว่าตัวเองโดนเตะล้มนี่ออกแข้งยกบังไว้เอาแล้วครับสั่งหมุนสั่งวนแล้วครับคุณสมมาตรโอ้โห ดูสิครับสิงห์สัมพันธ์ไปโดนเขี่ยล้ม พยายามจะปล้ำรัดเอวได้ไหมเอาละครับยันเข่าเอาไว้ใกล้จะหมดยกแล้วด้วยครับ อือเอาละครับหมดยกสุดท้ายชูกำปั้นต่างคนต่างชูครับแต่ว่าปลาทองมั่นใจมากกว่าครับวิ่งไปกอดกับพี่เลี้ยง โอ้โหไปโดนเตะล่างครับล้มเสียศูนย์เลยครับ หวีผมเลยครับเตรียมรับเข็มขัดมั่นใจมาก เอาละครับ ประกาศคะแนนครับ สี่สิบแปดกับสี่สิบเจ็ดครับน้ำเงินชนะครับ ทั้งสามท่านครับกรรมการให้คะแนนเท่ากันทั้งสามท่านเลยครับปลาทอง จ๊อกกี้ยิมชนะสี่สิบแปดต่อสี่สิบเจ็ดเป็นแชมเปี้ยนคนใหม่พอลูกเตะล่างล้มเสียศูนย์นี่ครับดูนะครับ ชิงดำกันมานี่ครับกวาดล่างเท่านั้นเองครับ มวยชิงดำไปเลยครับ